ที่เรามีปัญหาเรื่องของฝุ่น PM สิ่งที่เคชมบอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าผิวจะขาดความชุ่มชื่นนะคะแล้วก็ตัวเยื่อไขผิวตามธรรมชาติ หรือเซรามายในผิวจะสูญเสียมากกว่าเดิมเป็นปกติ เคล็ดลับที่เคชมแนะนำนะคะ สูตรนี้นะคะ แก้ปัญหาผิวติดสาร แก้ปัญหาฝุ่นติดหน้า PM แก้ปัญหาผิวแห้งขาดน้ำแก้ปัญหาหน้าเป็นผื่นแพ้โดยไร้สาเหตุ ใช้ตามสูตรนี้ค่ะ เริ่มต้นล้างหน้าด้วยสบู่นาโน GP4G 2 ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ทำทุกวันตอนกลางคืนก่อนนอน หรือในเวลานี้ก็ได้ที่ฟังเคชมอยู่นะคะ ใช้ Booster Mask G Booster Mask เป็นตัวสร้างเซลล์ต้นกำเนิดเกิดผิวใหม่ภายใน 30 นาที ในแผ่นมาร์กนะคะ จะมีน้ำเซรั่มที่มีความเข้มข้นนะคะ การใช้มาร์กนะคะ แนะนำว่าในอากาศที่เป็นฝุ่นแบบนี้ น้ำในเซรั่มแบบนี้นะคะ คุณเอามาแบบลงที่ผิวหน้าได้เลย แล้วก็แนะนำว่าในช่วงอากาศยิ่งเป็นแบบนี้ทุกคนเบื่อกับการที่คุณจะมาแบบทาครีมที่มันเหนอะหนะที่เป็น G Booster Mask นะคะ มันจะมี 2 ชั้นที่เป็นสีฟ้ากับสีขาว แล้วดึงแผ่นพลาสติกออก และให้เรานำแผ่นสีฟ้าออก แบบนี้ อันนี้คือวิธีการนะคะ เกินกว่า 30 นาทีไม่ work แล้วเราก็ไม่ต้องล้างออกเป็นมาร์คที่ไม่ต้องล้างออก ตัวเซรั่มที่อยู่ในมาร์คนะคะ เคชมกล้าพูดได้เลยว่า ตัวนี้นะคะมีความเข้มข้นสูงมาก คืออาหารผิวขั้นสุด ถ้าวันนี้ต้องการนะคะ เปลี่ยนผิวใหม่ใน 1 กล่องนะคะ 5 ครั้งติดต่อกัน ดีกว่าการไปผลักวิตามินให้กับผิวหน้า มาร์คตัวนี้เป็นมาร์คที่นำเข้าจากต่างประเทศ 100% อยากสวยใช้เถอะนะคะ